ฮัลโหล แม่เหรอ นี่แจ็คนะ อืม แม่เป็นไงบ้าง สบายดีเปล่า ก็สบายดีแม่ อืม ก็มีเหงาบ้าง อืม แล้วแม่กินข้าวยังอ่ะ ยังแม่ อืม อืมแม่ เดี๋ยวแจ็คจะย้ายงานนะแม่ ก็คิดดีแล้ว อืม ไปเป็นผู้ช่วยเขาอะแม่ อืม อืมแล้วแม่จำไอ้โฆษณาไอ้ ที่ว่า ความจำเสื่อมอะไรได้ป่ะ นั่นแหละ อืมงานก็ประมาณนั้นแหละแม่ อ๋อ แม่อยากไปแล้วเหรอ เปล่าเปล่าไม่มีอะไร ไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็ไปหาเพื่อน คงไปช่วยเพื่อนทำงานแม่ โอเคแม่รักษาสุขภาพนะ รักแม่ครับ ครับแม่ ครับค่อยคุยกันสวัสดีครับ